สวัสดีครับ วันนี้ก็มีของมารีวิวแล้วนะครับผมหากใครที่กำลังมองหาเข็มขัด IPSC ที่แข็งๆนะครับ วันนี้ผมจะเอาอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ผมคิดว่าหลายๆ คนน่าจะกำลังมองหาอยู่ นั่นก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ เป็นเข็มขัดจากแบรนด์ JR Holster นะครับผมจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับผมซึ่งเข็มขัดเขาเนี่ยทำได้ดีทีเดียวเลยนะครับผมก็ นี่ครับผลิตจากตัวไนลอนนะครับ แล้วก็ด้านใน น่าจะเป็นพลาสติกตัวเข็มขัดนะครับ ไม่หนามากนะครับผมแต่ว่าแข็งมากเลยนะครับ ดูฮะ ผมจะบิดให้ดูนะครับผม ตัวขอบเข็มขัดนะครับเขาก็จะปักนะครับ แบรนด์เข้าไปนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นขนาด 40 นิ้ว ใส่กับเอวผมอยู่ที่ 30 33 35 นะครับผมประมาณนี้พอดีเลยนะครับผมแต่ว่าอยากให้ทุกคนไปลองนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูมุมทำไมมันเหนียวจังวะ ออกมาแล้ว นะครับ ด้านในก็จะปักโลโก้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาวัด ตัวเข็มขัดข้างในให้ดูนะครับ ข้างในนะครับ 3.8 3.9 ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว inner นะครับผมตัวข้างนอกบ้างนะครับ ข้างนอกนะครับ 3.9 เท่ากันนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดไม่มี inner นะ มันยังเป็นทรงไม่เบี้ยวไม่อะไรเลยนะครับ แข็งมากนะครับ เนี่ยขนาดข้างนอกมันนะเนี่ยยังไม่ใส่ inner แข็งมาก เขาจะมีตัวหัวเข็มขัดมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งมันมีให้เลือกหลายสีมาก ถ้าใครแบบเป็นสายแบบ custom นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลย แล้วก็ตัวเข็มขัดตัวนี้มันค่อนข้างที่จะบาง ความบางของมันอยู่ที่ประมาณ 7 มิลเท่านั้นเองนะครับ inner อยู่ที่4 มิล ก็ถือว่าเป็นเข็มขัดที่บางสำหรับใครที่กำลังหา ตัวเข็มขัดแข็งๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ใส่คร่าวๆให้ดู โอเค ก่อนอื่นเราใส่ inner เข้าไปนะฮะ ไม่ย้วย คือเวลาเราชักปืนออกมา คือแบบมัน กระชับดีครับ เดี๋ยวลองนั่งดูสิ โอ้ นั่งก็รู้สึกมันก็จะเหมือนกับมีห่วงอะไรแข็งๆอยู่ตรงเอวนะครับ ก็โดยรวมถือว่าโอเคดีนะครับ สมราคานะครับผม ราคาไม่แพงเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเข็มขัดตัวนี้นะครับ JR Holster นะครับ สามารถลองไป วัดขนาด เพราะว่าเราจะได้รู้ไซส์ของเราด้วยนะครับ ที่ร้านไพศิษฐ์สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ